สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปีใหม่นะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ ช่อง YouTube นะคะจะเป็น Peemai Toyota Car ค่ะ วันนี้ปีใหม่จะพามารีวิวพบกับรถ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ Mid Auto สองคันนี้นะคะ จะเหมือนกันเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ จะลดไปอีก เจ็ดพัน จะเหลือ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าตัวนี้จะเป็นแบบยังไม่แต่งนะคะ ก็คือมาจากที่ศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ แต่แบบนี้จะเป็นที่แต่งแล้วพร้อมส่งมอบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปีใหม่จะมาแจ้งแคมเปญดีๆสำหรับเดือนนี้นะคะ ที่ไม่จองไม่ได้แล้ว ลูกค้าไม่ต้องรอถึงปีใหม่เลยนะคะ ถ้าอยากมีรถขับเที่ยวในช่วงปีใหม่นี่แนะนำให้รีบจองเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนศูนย์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ จะเป็นเฉพาะตัวเอ่อสี่ประตูเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นใดก็ตาม แต่ที่มารีวิววันนี้จะเป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ในตัว Mid Auto ค่ะ ก็คือมีค่อนข้างพร้อมหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ข้างหน้ากระจังหน้าก็คล้ายล็อกโค แล้วก็มีซุ้มล้อมาให้แล้ว ล้อที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยค่ะ ข้างในนะคะเป็นเบาะหนังนั่งสบายไม่เลอะไม่เปื้อน แล้วก็มีกล้องถอยให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรายังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้อีกต่างหาก ลูกค้าต้องรีบจองนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะสำหรับแคมเปญสามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะสำหรับลูกค้าภายใต้เงื่อนไขมีรถครอบครองเกิน สอง ปี หรือพนักงานบริษัท รับเงินเดือนผ่านผ่านบัญชีนะคะ มีสลิปเงินเดือนปกติ เป็นพนักงานประจำเกิน สอง ปีก็สามารถดาวน์ศูนย์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานอาชีพอิสระ ใดๆก็ได้นะคะ สามารถทักมาสอบถามปีใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่จะมีคลิปรถภายในรถถ่ายให้ลูกค้าชมภายภายหลังคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงมีอะไรสามารถทักมาสอบถามกันได้ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะคะ รถมีจำนวนจำกัด เน้นย้ำนะคะ ลูกค้าที่อยากใช้รถช่วงปีใหม่ก็คือสามารถรีบจองรีบทำสัญญา แล้วก็รับรถกันไปสวยๆได้เลยนะคะ ยังไงปีใหม่ฝาก เบอร์โทรทิ้งไว้ที่ ใต้ลิงก์นี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ